ขอโทษที่เขาไปเป็นมะริ่งกิ่งก่องสะระน๊องก่องแก่งมานังมานังมับ กองยังยังยังในชีวิตเธอ
เธอยังไม่หายเป็นแค่ฝึกก่อนนะ
ไปหาพี่กะปิก่อนนะ
อย่าไปใกล้
อย่าไปใกล้ตาออกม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 า
ไปหาพี่กะปิก่อนนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปเรียกพี่กะปิมาดีกว่าจะได้เซอร์ไพรส์เร็วๆยูยืนนี่ก่อนนะ
แล้วทำไมตอนเขามาที่รายการเขาชวนเต้นทำไมไม่เต้นกับเขา พี่อ่ะพี่ที่ร้องมาลองกองแกงอ่ะ ฮะทำไมไม่เต้นกับเขาทีเงี้ย
เต็ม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 มันยิงจง เต็มมันมักมันแน่นแน่น โอ้ยโอ้ยเต็มมัน